พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน สัปดาห์ที่ สิบ เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง บทที่สาม ข้อ สี่ถึงสิบเอ็ด พี่น้อง เรามีความมั่นใจเช่นนี้ต่อพระเจ้า เดชะพระคริสต์เจ้า ทั้งนี้มิใช่เพราะเราคิดว่า เราทำสิ่งใดได้ด้วยตนเอง แต่การทำได้นั้นมาจากพระเจ้า พระองค์ทรงทำให้เราเป็นผู้รับใช้พันธสัญญาใหม่ มิใช่พันธสัญญาที่เขียนขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เป็นพันธสัญญาของพระจิตเจ้า บัญญัติที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้น นำไปสู่ความตาย แต่พระจิตเจ้าประทานชีวิต ถ้าภารกิจที่ทำให้ตาย ซึ่งจารึกเป็นตัวอักษรบนแผ่นศิลา ได้มีความสว่างรุ่งโรจน์ จนกระทั่งชาวอิสราเอลมองดูใบหน้าของโมเสสไม่ได้ เพราะใบหน้านั้น มีแสงสว่างรุ่งโรจน์แม้เพียงชั่วขณะ ภารกิจของพระจิตเจ้า จะมีความสว่างรุ่งโรจน์ยิ่งกว่านั้นอีกหรือ ถ้าภารกิจที่นำไปสู่การตัดสินลงโทษยังมีความสว่างรุ่งโรจน์แล้ว ภารกิจที่ให้ความชอบธรรม ก็ยิ่งจะสว่างรุ่งโรจน์มากกว่านั้น อันที่จริง สิ่งที่เคยสว่างรุ่งโรจน์มาแล้วหมดรัศมี เมื่อเทียบกับความสว่างรุ่งโรจน์ที่เหนือกว่า ถ้าสิ่งที่อยู่ชั่วขณะมีความสว่างรุ่งโรจน์แล้ว สิ่งที่ถาวรก็ยิ่งมีความสว่างรุ่งโรจน์มากกว่านั้น บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ห้า ข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า จงอย่าคิดว่าเรามาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติหรือคำสอนของบรรดาประกาศก เรามิได้มาเพื่อลบล้าง แต่มาเพื่อปรับปรุงให้สมบูรณ์ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ตราบใดที่ฟ้าและดินยังไม่สูญสิ้นไป แม้แต่ตัวอักษรหรือจุดเดียวจะไม่ขาดหายไปจากธรรมบัญญัติ จนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จไป ดังนั้น ผู้ใดละเมิดธรรมบัญญัติเพียงข้อเดียวแม้เล็กน้อยที่สุด และสอนผู้อื่นให้ละเมิดด้วยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติและสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ตัวบทของวันนี้พูดถึงความมั่นใจของเปาโล เกี่ยวกับอำนาจที่ท่านมีในการประกาศข่าวดี ความมั่นใจนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่มั่นคงอันได้แก่พระคริสต์เจ้า การมีส่วนร่วมในความสว่างรุ่งโรจน์ของพระคริสต์เจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ ทำให้บรรดาคริสตสาวกมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ในการทำงานประกาศข่าวดีของพวกเขา โดยไม่ต้องปิดหน้าของตนเหมือนโมเสสหลังจากพบกับพระเจ้าบนภูเขาซีนาย ตัวบทพูดถึงพันธสัญญาใหม่ที่ไม่เหมือนพันธสัญญาเก่าที่เขียนขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะเป็นพันธสัญญาขององค์พระจิตเจ้า นอกนั้นเปาโลยังพูดถึงความแตกต่างระหว่างลายลักษณ์อักษรกับจิต ระหว่างชีวิตกับความตาย ระหว่างภารกิจที่นำไปสู่การตัดสินลงโทษ กับภารกิจที่ให้ความชอบธรรม ระหว่างใบหน้าที่ถูกปกปิดด้วยผ้ากับใบหน้าที่ไม่ต้องปกปิด ระหว่างสิ่งที่อยู่ชั่วขณะกับสิ่งที่อยู่ถาวร สิ่งเหล่านี้บ่งบอกถึงความใหม่ของชีวิตคริสตชน ตัวบทพระวรสารวันนี้เป็นของมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อสิบเก้า พระเยซูเจ้าทรงให้ความเคารพต่อบทบัญญัติเหมือนชาวยิวทั่วไปเมื่อพระองค์อยู่ที่นาซาเรตกับบิดามารดาของพระองค์ พระองค์ทรงอยู่ใต้บทบัญญัติ พระองค์ทรงได้รับการนับถือจากประชาชนว่าเป็นรับใบคนหนึ่ง ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งรับใบโดยวัฒนธรรมแล้วประชาชนถือว่าเขารู้และปฏิบัติตามบทบัญญัติแม้ในข้อเล็กน้อยที่สุด ตัวบทที่เราอ่านกันวันนี้ยืนยันความจริงข้อนี้ได้ โดยส่วนตัวแล้วพระเยซูเจ้าไม่เคยปฏิเสธการนอบน้อมเชื่อฟัง หรือฝ่าฝืนบทบัญญัติ พระองค์ไม่เคยถูกกล่าวหาว่าละเมิดบทบัญญัติแต่อย่างใด ตรงข้ามบรรดาศิษย์ ถูกกล่าวหาว่า ไม่ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร ถูกกล่าวหาว่าทำงานในวันสะบาโต เมื่อเด็ดรวงข้าวมารับประทานขณะเดินผ่านนาข้าวสาลี พระเยซูเจ้าถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อความไม่สงบ แต่ก็ไม่มีอะไรเจาะจงเป็นการกล่าวหาลอยๆ พระองค์ถูกตำหนิว่าไม่ถือวันสะบาโต ดังนั้นจะมาจากพระเจ้ามิได้ แต่พวกเหล่านั้นก็ไม่รู้ว่า บุตรแห่งมนุษย์เป็นนายเหนือวันสะบาโต พวกเขาไม่ยอมรับว่ามิใช่มนุษย์มีไว้เพื่อวันสะบาโต แต่วันสะบาโตมีไว้เพื่อมนุษย์ ในพระเยซูเจ้าไม่มีความขัดแย้งระหว่างการกระทำและคำพูด บทบาทของพระองค์ก็คือ มาทำให้บทบัญญัติครบสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของบทบัญญัติในความเชื่อมั่นและในวิธีการของพระเยซูเจ้า เป็นการนำกฎหมายมาใช้ในขอบเขตแห่งอิสรภาพ เพื่อรับใช้มนุษย์โดยมีเป้าหมาย เพื่อทำให้แผนการของชีวิตครบถ้วนสมบูรณ์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน